ครับเด็กกินผักนะครับ น้องกอกิน ผักบุ้งพี่ก้ากิน
ผักบุ้ง
ใบกระเปราะ
อืมผักบุ้งเหมือนเต่าเลย กินผักบุ้งเหมือนเต่าเหมือนกระต่าย กินผักเด็กกินผักงับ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 รสชาติเป็นไงคะผักบุ้ง
หน่อย
ฮะ
หน่อย
อร่อยมันมันของวิก้าคะรสชาติเป็นยังไง
อร่อย
ใบกระเปาะอร่อยแบบไหน
หวานหวานๆอยู่
หวานหวานหอมหอมไหม
ใช่
หอมหอมช่วยประโยชน์ยังไงผัก
งำด้วย
อืม ช่วยยังไงคะ ช่วยยังไงคะ กินผัก ผักมีอะไรอะอีกอันผักมีอะไรคะ
วิตามิน
วิตามินช่วยอะไร ช่วยแข็งแรง
อัน
ช่วยกากอาหาร ช่วยขับถ่าย ได้ง่าย
ไปไป
ชวนชวนเพื่อนเพื่อนกินผักกันค่ะ ค่ะ